สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับบ่าวอึ่งเช่นเคยครับ กับช่องพ่อของน้องเบสนะครับ วันนี้ก็ได้แนวกินนะครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง อยากส่วงคือเก่าตำบักหุ่งตำลาวบ้านเรานี่ครับตำแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็หมกฮวกนะครับพี่น้อง มาบ่เว้าหลายยายห่างครับฟ้าวกินครับผม ได้เวลากินข้าวแล้วครับ ก่อนอื่นตำบักหุ่งนี่ครับ แบบบ้านๆอีหลีเด้อพี่น้องเนี่ย อืม อร่อยอยู่ อันนี้หมกฮวก กินไปนำคุยไปนำพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่แซ่บครับ น้ำปลาแดกแซ่บดี อืม ผักบ่หลายพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งซื้อมาเขาเจ้ามา บ่ได้ตำเองหรอกครับบ่มีเวลา หมกฮวกใส่ผักอีตู่นี่สุดยอดครับ ส่วนผสมก็สิมีข่าตะไคร้ เออ ข่าใส่อยู่บ่ ข่าใส่อยู่ติ <laughs> ข่าส่วนมากบ่ใส่ดอกครับ ใส่แต่ตะไคร้ครับ กับผักอีตู่ หอม พี่น้อง <laughs> หมกฮวกใส่ข่าติ ผู้ใดเคยหมกแหน่ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ ก็มีลูกโดดพริกหน่วยนี่ โอ้ย หอมคักพี่น้อง อื้อหือ มันบ่แซ่บเท่าคุยหรอกผมว่า อืม บักหุ่งสดใหม่กรอบ ฮ้อนแรงพี่น้อง ผมสิสั่งแบบบ้านบ้าน มากินจั่งค่อยแซ่บ แซ่บขนาด คำสุดท้าย อื้อหือ ได้หน่อยว่าหมกฮวก แซ่บอยู่ครับ เอาพี่ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในช่องพ่อพ่อของน้องเบสนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบาย